โรงเรียนบ้านประจันตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลประจัน อำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง เริ่มก่อตั้งเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยได้รับความร่วมมือจากคุณอิสคมจปักกิยา กำนันตำบลประจันในขณะนั้น และมีนายเจ๊หลงเป็นครูใหญ่ ปัจจุบันมีนางแวมัสนะเซเดง ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีวิสัยทัศน์ เอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ดังนี้ โรงเรียนบ้านประจันจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ควบคู่อิสลามศึกษา สอดคล้องกับอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน สภาพแวดล้อมน่าอยู่ ก้าวทันเทคโนโลยี และภายใต้ความร่วมมือของชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ นักเรียนใฝ่เรียนรู้ ผู้คุณธรรม เอกลักษณ์คือ บรรยากาศน่าอยู่ เป็นแหล่งเรียนรู้ ปรัชญาของโรงเรียน รู้เวลา รู้หน้าที่ รู้รับผิดชอบ คำขวัญของโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ คุณครูสอนดี นักเรียนมีคุณภาพ พื้นที่โรงเรียนบ้านประจันแบ่งเป็นสองแห่ง หนึ่ง บริเวณจัดการเรียนการสอนในระดับก่อนประถมศึกษา มีเนื้อที่สองไร่ ติดถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ ห่างจากตัวเมืองปัตตานี สิบสอง กิโลเมตร สอง บริเวณจัดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษา มีเนื้อที่สองไร่สามงาน เจ็ดสิบห้า ตารางวา ห่างจากถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ เข้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร โรงเรียนบ้านประจันได้ทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวม เก้า ชั้นเรียน จำนวน สิบ ห้องเรียน มีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสามสิบสี่ คน แยกเป็นระดับก่อนประถมศึกษา เจ็ดสิบสอง คน ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน คุณครูและบุคลากรทางการศึกษา มีทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ คน แยกเป็นผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการ สิบสอง คน พนักงานราชการ สี่ คน วิทยากรอิสลาม สาม คน ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และรปภ.ครู สอง คน ด้านการบริหารงานวิชาการ การบริหารหลักสูตร โรงเรียนมีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื่องจากโรงเรียนบ้านประจันเป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดปัตตานี จำเป็นต้องมีการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โดยยึดหลักสูตรแกนกลาง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และนำกรอบหลักสูตรปัตตานีเฮอริเทจเข้ามาบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคม ศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม การจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา ครูจัดประสบการณ์ที่จะส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมดุลเต็มศักยภาพ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนรู้เชิงรุก ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ จัดมุมความรู้ จัดบรรยากาศชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย มีบันทึกและรายงานผลการใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี จัดโครงการส่งเสริมการอ่านการเขียน เพื่อแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้ผู้เรียนได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน การวัดและประเมินผลและการเทียบโอนผลการเรียน โรงเรียนมีระเบียบการวัดและประเมินผลของสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูมีการดำเนินการวัดผลและประเมินผลตามสภาพจริงและหลากหลาย เช่น ใช้แบบทดสอบ แบบสังเกต แฟ้มสะสมผลงาน นอกจากนั้นครูมีการวัดและประเมินผลพัฒนาการครบทุกด้านตามสภาพจริงและเหมาะสมสำหรับเด็กปฐมวัย การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษาระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม ครูจัดทำวิจัยเพื่อพัฒนาการสอนของตนเองปีละสองเรื่อง และนำผลที่ได้จากกระบวนการวิจัยนำมาพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน จัดทำรายงานผลการวิจัย และนำผลการวิจัยไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่ การส่งเสริมความรู้ด้านวิชาการแก่ชุมชน ระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนมีการจัดแสดงผลงานทางวิชาการระดับเขตพื้นที่ในงานซิมโพเซียม ตลาดนัดวิชาการเขตพื้นที่ และกิจกรรม Open House เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม และมีการประชาสัมพันธ์ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น แอปพลิเคชัน ไลน์ เว็บไซต์ และ Facebook การนิเทศการศึกษาระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนมีโครงการนิเทศ มีแผนการนิเทศ ครูทุกคนได้รับการนิเทศอย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อปรับปรุงการเรียนการสอนของตนเอง มีบันทึกการนิเทศ และรายงานผลการนิเทศ การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยมโรงเรียนมีมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการกำหนดค่าเป้าหมายความสำเร็จตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมและประกาศใช้ โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา สามถึงห้า ปี มีแผนปฏิบัติการประจำปี โดยการมีส่วนร่วมและผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียน มีการตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ปีละหนึ่งครั้ง โรงเรียนจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง เพื่อรายงานต่อหน่วยงานต้นสังกัดต่อไป งานบริหารบุคคล การวางแผนอัตรากำลังระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนมีอัตรากำลังข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เพียงพอจากข้อมูล สิบ มิถุนายน โรงเรียนจัดทำแผนบริหารอัตราครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เป็นปัจจุบันและบริหารอัตรากำลังตามแผนที่จัดทำมีการติดตามควบคุมสรุปและรายงานผลการบริหารอัตรากำลังแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การสรรหาบรรจุและแต่งตั้งระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนดำเนินการบรรจุย้ายโอนช่วยราชการของข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและลูกจ้างทุกตำแหน่งตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดมีคำสั่งมอบหมายหน้าที่การงานให้ข้าราชการครูและบุคลากรทุกคนโรงเรียนแต่งตั้งผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษากรณีไม่อยู่หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ การส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม ครูมีแผนพัฒนาตนเองมีการศึกษาหาความรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนาเป็นวิทยากรคณะกรรมการคณะทำงานและศึกษาดูงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองทางด้านวิชาการและวิชาชีพมีความมุ่งมั่นและพัฒนาตนเองจนสามารถขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่สูงขึ้นเช่นวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษและวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญครูได้รับการคัดเลือกเพื่อรับรางวัลเชิดชูเกียรติครุสดุดีระดับประเทศรางวัลครูดีในดวงใจระดับประเทศรางวัลครูผู้มีจรรยาบรรณดีเด่นระดับเขตพื้นที่เป็นต้น บำเหน็จความชอบและทะเบียนประวัติระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนจัดทำทะเบียนประวัติของข้าราชการครูและบุคลากรทุกคนครูมีแฟ้มสะสมผลงานรายบุคคลและข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ทุกคนโรงเรียนประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานเพื่อเสนอเลื่อนเงินเดือนค่าจ้างค่าตอบแทนตามระเบียบหลักเกณฑ์แนวปฏิบัติและปฏิทินที่กำหนดและโรงเรียนมีการเสนอขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และเหรียญต่างๆให้กับครูที่ถึงวาระ ด้านวินัยกฎหมายและคดีระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม ครูปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทขนบธรรมเนียมและแบบแผนอันดีของสังคมลงเวลามาปฏิบัติราชการตรงเวลารวมทั้งเป็นแบบอย่างที่ดีแต่งกายเรียบร้อยปฏิบัติตนให้เหมาะสมตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณ ด้านการบริหารงานงบประมาณ การจัดทำคำขอตั้งงบประมาณงบลงทุนประจำปีระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนกำหนดนโยบายในการจัดตั้งงบประมาณ มีการตรวจสอบทบทวนข้อมูลความขาดแคลนและจำเป็น และเรียงลำดับความสำคัญตามความจำเป็น และผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการการศึกษา จัดทำคำขอตั้งงบประมาณประจำปี และเสนอต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยผ่านหนังสือนำส่ง สพป ปนสอง อีเมลตอบกลับการจัดทำคำขอจาก Google Form แผนบริหารงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปีระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนมีปฏิทินและแผนการใช้งบประมาณที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการประจำปี การกำกับติดตามและการใช้จ่ายงบประมาณให้เกิดความคุ้มค่าและตรวจสอบได้ และมีการรายงานการใช้จ่ายงบประมาณต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และสพป.ปัตตานีเขตสอง การควบคุมเงินคงเหลือระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม จัดทำรายงานเงินคงเหลือประจำวันทุกสิ้นวัน โดยถูกต้องเป็นปัจจุบัน และเสนอรายงานให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาลงนาม ยอดเงินสดคงเหลือมีอยู่จริงครบถ้วน และตรงกับรายงานคงเหลือประจำวัน ยอดเงินฝากธนาคารคงเหลือตามสมุดเงินฝากธนาคาร ตรงกับรายงานเงินคงเหลือประจำวัน การเก็บรักษาเงินระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยมโรงเรียนมีการบันทึกการรับเงินเพื่อเก็บรักษา การเก็บรักษาเงินสด เงินฝากธนาคารของเงินแต่ละประเภท เป็นไปตามวงเงินอำนาจการเก็บรักษาที่กระทรวงการคลังอนุมัติ และระเบียบที่เกี่ยวข้อง นำเงินส่งรายได้แผ่นดินอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เงินภาษีหักณที่จ่าย มีการนำส่งสรรพากรในท้องที่ภายในเจ็ดวัน นับแต่วันสิ้นเดือนของเดือนที่จ่ายเงิน การควบคุมการรับเงินระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนมีคำสั่งหรือบันทึกมอบหมายผู้ทำหน้าที่รับจ่ายเงินอย่างชัดเจน เป็นเจ้าหน้าที่การเงินและผู้ที่ได้รับมอบหมาย มีการออกใบเสร็จรับเงินตามแบบของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้แก่ผู้ที่ชำระเงินทุกครั้ง ใบเสร็จรับเงินระบุข้อมูล รายละเอียดครบถ้วนสมบูรณ์ ยอดเงินในใบเสร็จรับเงินถูกต้องตรงกับรายการที่บันทึกไว้ในทะเบียนคุมต่างๆ การควบคุมการจ่ายเงินระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยมโรงเรียนมีหลักฐานการจ่ายเงินทุกรายการ การจ่ายเงินแต่ละประเภท ตรงตามวัตถุประสงค์ และระเบียบหรือข้อกำหนดของเงินนั้นๆ และได้รับอนุมัติจากผู้มีอำนาจ การจัดทำบัญชีระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนจัดทำทะเบียนคุมการรับและนำส่งเงินรายได้แผ่นดินเป็นปัจจุบัน และบันทึกรายการรับและนำส่งเงิน ถูกต้องตรงตามหลักฐาน มีการจัดทำทะเบียนคุมเงินนอกงบประมาณ เพื่อควบคุมเงินแต่ละประเภทครบถ้วนเป็นปัจจุบัน และการบันทึกรายรับรายจ่าย ถูกต้องตรงตามหลักฐาน มีการจัดทำทะเบียนคุมเงินโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี ทุกสิ้นวันทำการ ผู้อำนวยการสถานศึกษา หรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย ทำการตรวจสอบการบันทึกรายการเคลื่อนไหวในทะเบียนต่างๆ ตามที่ระบบการควบคุมการเงินของหน่วยงานย่อยกำหนด การจัดทำรายงานการเงินและการตรวจสอบรับจ่ายประจำวัน ระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนมีรายงานเงินคงเหลือประจำวันณวันสิ้นเดือน นำส่งรายงานคงเหลือประจำวัน ณวันทำการวันสุดท้ายของเดือน ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทราบ เพื่อตรวจสอบและกำกับดูแล ภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไป การควบคุมใบเสร็จรับเงิน ระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยมมีการจัดทำทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงินโดยบันทึกรายงานถูกต้องครบถ้วนเป็นปัจจุบัน ใบเสร็จรับเงินที่ลงรายการผิดพลาด สถานศึกษาใช้วิธีการขีดฆ่าจำนวนเงินและเขียนใหม่ทั้งจำนวน โดยผู้รับเงินลงลายมือชื่อกำกับ กรณียกเลิกใบเสร็จรับเงิน มีการแนบใบเสร็จรับเงินไว้สำเนาในเล่ม ไม่มีการใช้ใบเสร็จข้ามปีงบประมาณ ใบเสร็จรับเงินของปีงบประมาณก่อนที่ใช้ไม่หมด สถานศึกษามีการประทับตราเลิกใช้ ปรุหรือเจาะรูใบเสร็จรับเงินฉบับที่เหลือติดอยู่กับเล่ม ไม่ให้นำมาใช้รับเงินได้อีก ในวันสิ้นปีงบประมาณมีการรายงานการใช้ใบเสร็จรับเงิน ให้ผู้อำนวยการสถานศึกษาทราบ ไม่เกินวันที่ สิบห้า ตุลาคมของปีงบประมาณถัดไป การจัดหาพัสดุระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม สถานศึกษาดำเนินการจัดหาพัสดุตามพรบการจัดซื้อจัดจ้าง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบและระเบียบที่เกี่ยวข้อง มีการจัดแผนการจัดซื้อจัดจ้าง และการจัดซื้อจัดจ้างมีเอกสารประกอบครบถ้วน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดคุณลักษณะเฉพาะหรือรูปแบบรายการหรือราคา การควบคุมดูแลบำรุงรักษาและจำหน่ายพัสดุระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนจัดทำทะเบียนคุมทรัพย์สินตามรูปแบบที่กรมบัญชีกลางกำหนดและเป็นปัจจุบัน จัดทำบัญชีคุมวัสดุและใบเบิกพัสดุตามรูปแบบที่กรมบัญชีกลางกำหนดและเป็นปัจจุบัน มีการตรวจสอบพัสดุประจำปี และรายงานต่อผู้บริหาร มีทรัพย์สินจริงตามทะเบียนคุม สถานที่เก็บทรัพย์สินมีความปลอดภัยและเหมาะสม ด้านการบริหารงานทั่วไป การพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ ระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนมีการจัดทำฐานข้อมูลเพื่อใช้ในการบริหารจัดการในระบบต่างๆได้อย่างครบถ้วน ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน เช่น การจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ทั้ง สาม ระยะ การจัดเก็บข้อมูลสิ่งก่อสร้างภายในโรงเรียน การจัดเก็บข้อมูล Big Data รายงานสรุปข้อมูลนักเรียน ณ วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลสารสนเทศ ผ่านเว็บไซต์โรงเรียน เอกสารประชาสัมพันธ์ แอปพลิเคชัน ไลน์ และ Facebook การวางแผนการศึกษาระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาระยะ สามถึงห้า ปี ที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ ที่สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตลอดจนความต้องการของชุมชน โดยผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา ดำเนินงานตามแผนและรายงานผลการดำเนินงานตามแผนประจำปี การประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษาระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม สถานศึกษามีการประสานความร่วมมือในการจัดการศึกษากับหน่วยงานภาครัฐ องค์กรเอกชน ชุมชนและเครือข่ายต่างๆ เช่น องค์กรบริหารส่วนตำบลประจัน ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล สถานีตำรวจในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา การรับนักเรียนระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม สถานศึกษามีการจัดทำข้อมูลสัมมโนประชากรวัยเรียน โดยมีการประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนผ่านช่องทางที่หลากหลาย เช่น ป้ายประชาสัมพันธ์ เว็บไซต์ประชาสัมพันธ์ โซเชียลไลน์ การจัดกิจกรรมเปิดรั้วโรงเรียนเพื่อให้ผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบ มีการติดตามและเกณฑ์เด็กในระดับปฐมวัยและวัยการศึกษาบังคับให้เข้าเรียน งานส่งเสริมกิจการนักเรียนระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนจัดทำโครงการระบบดูแลและช่วยเหลือนักเรียน มีการติดตามและช่วยเหลือนักเรียนตกหล่นและออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน โครงการประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน มีการจัดตั้งสภานักเรียน และดำเนินงานตามมาตรการในการดำเนินงาน กิจกรรมสภานักเรียนระดับสถานศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารี และโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข งานส่งเสริมสุขภาพอนามัยระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนมีการใช้โปรแกรม Thai School Lunch ในการจัดอาหารกลางวันให้กับผู้เรียนได้ถูกต้องตามหลักโภชนาการ มีการรายงานภาพถ่ายและค่าโภชนาการอาหารกลางวันที่หน้าเว็บไซต์สำนักงานเขต มีการตรวจสุขภาพช่องปากของผู้เรียนบันทึกข้อมูลน้ำหนักส่วนสูงของผู้เรียนทุกภาคเรียน จัดอาหารเสริมนม มีการปฏิบัติตามมาตรการการลดความเสี่ยงโควิดในสถานศึกษา มีการรณรงค์และสร้างความเข้าใจในการฉีดวัคซีนของนักเรียน ครูและบุคลากรในสถานศึกษา ตลอดจนถึงชุมชนในพื้นที่ การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม สถานศึกษามีอาคารเรียนและอาคารประกอบเพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอน มีการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของครู บุคลากร นักเรียนในการดูแลรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย โรงเรียนมีป้ายแสดงพื้นที่ความรับผิดชอบทำความสะอาด มีแผนผังสถานศึกษา ห้องเรียน อาคาร งานประสานราชการกับส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่นระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนมีเอกสารหลักฐานความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ และมีแผนผังแสดงโครงสร้างการบริหารงานไว้อย่างชัดเจน มีการประสานงานราชการอย่างเป็นระบบ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเครื่องมือ มีการสร้างองค์ความรู้ นวัตกรรม และวิธีการใหม่ๆในการพัฒนาการประสานงานราชการของสถานศึกษาที่เป็นรูปธรรม การประชาสัมพันธ์งานการศึกษาระดับคุณภาพ ห้า ดีเยี่ยม โรงเรียนมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และสื่อสารหลายช่องทาง มีคำสั่งมอบหมายผู้ปฏิบัติงานด้านประชาสัมพันธ์ มีเอกสารประชาสัมพันธ์ช่องทางต่างๆ มีป้ายแสดงการติดต่องาน ทำเนียบเครือข่ายประชาสัมพันธ์เป็นต้น รางวัลความภาคภูมิใจ ด้านสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนพระราชทานระดับก่อนประถมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกระทรวงศึกษาธิการ สอง รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่สอง การประเมินและคัดเลือกโรงเรียนน่าอยู่ขนาดกลาง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง สาม รางวัลระดับทอง ชนะเลิศการประกวดโรงเรียนเพื่อรับรางวัลจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง สี่ เป็นสถานศึกษาสำหรับศึกษาดูงานตามโครงการพัฒนาสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษาและรองผู้อำนวยการสถานศึกษาที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งใหม่จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ห้า โรงเรียนผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมระดับสามดาว ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเขตตรวจราชการที่เจ็ด จังหวัดยะลา ด้านบุคลากร หนึ่ง นางแวมัสนะเซเดง ผู้อำนวยการสถานศึกษา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับเกียรติบัตรพัฒนาสถานศึกษาจนได้รับรางวัลพระราชทาน จากสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกียรติบัตรเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีจากคุรุสภา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โล่ประกาศเกียรติคุณ คนดีศรีเสมา จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดปัตตานี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้บริหารสถานศึกษาดีมีจรรยา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง สอง นางแวไซเคาะซาริเดะ ครูชำนาญการพิเศษ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลทรงคุณค่าสพท โอแบค อวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง เกียรติบัตรเครื่องหมายเชิดชูเกียรติคุรุสดุดีจากคุรุสภา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูดีมีจรรยาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร ร้อยหกสิบสาม สาม นางนิกฮัสนีซิเดะ ครูชำนาญการพิเศษ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลทรงคุณค่าสพท โอแบค อวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง เกียรติบัตรเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดีจากครุสภา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข สี่ นางฮูดาเวกามา ครูชำนาญการพิเศษ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูดีในดวงใจ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลทรงคุณค่าสพท โอแบค อวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง เกียรติบัตรเครื่องหมายเชิดชูเกียรติครุสดุดีจากครุสภา ครูผู้สอนดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ จากศึกษาธิการจังหวัดปัตตานี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ห้า นางสาวซาริซานฮะยีลอดิง ครูชำนาญการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาปัตตานีเขต สอง หก นางไฟรุสแสแม ครูชำนาญการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับเกียรติบัตรเป็นครูดีมีจรรยา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม